กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
กันเบิดสุขุสู่คนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทั้งในประเทศหรือต่างประเทศพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาเจอกับบ่าวลีกับแฟนช่วงบรรยากาศเช้าๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
จักโมงเลย
บ่าวลีกับแฟนกำลังจะเดินทางไป ทำบุญพี่น้องที่เก่าที่เดิมเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยจอดแวะซื้อของอยู่เซเว่นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่เซเว่นคลอง 10ธัญบุรีพี่น้องเอ้ยเป็นเซเว่นที่เปิดใหม่ที่กะบ่าวลีก็มาแวะบ่อยอยู่พี่น้องเอ้ยอยู่ที่ต้นสาระนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้
ได้ขนม
เบิดเท่าใดนะซื้อไปกินนี่
197จ้ะ
197 บาทแล้วก็ น้ำหมอล่านั่นบ่ได้ซื้อมาจากโลตัสพี่น้องเอ้ยเนาะ แพ็คหนึ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ บ่รีแวะจอดอยู่นี่อยู่จอดพักอยู่นี่ก่อนพี่น้องเพราะว่า สิไปจอดอยู่ทุ่งนาก็ยังมืดอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้ก็ออกกันมาตั้งแต่ตีสี่ ตีสี่น้อยๆพุ่นแหละพี่น้องออกเดินทางกันมา ตอนนี้ก็ถึงคลอง10แล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็ยังมืดอยู่พี่น้องเอ้ย อากาศก็เย็นๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็ อนุโมทนาบุญกับไอ้เตียงคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นฝากให้ บ่าวลีทำบุญพี่น้องเอ้ย ก็เป็นสะพานบุญให้ไอ้เตียงนำนั่นแหละมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ซื้อข้าวต้มขนมอยู่เซเว่นเนาะพี่น้องแล้วก็ จะไปซื้อที่วัดอีกรอบนึงพี่น้องเอ้ยแล้วก็จะไปถ่ายทำบรรยากาศ ให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าที่วัดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวลีก็อาจจะใช้เสียงเบาหรืออาจจะบ่ได้ใช้เสียงเลยคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยถ่ายเป็นภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่า ทุกอาทิตย์นะพี่น้องเนาะประเดี๋ยวไปเจอกัน บรรยากาศที่วัดคือเก่าพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ได้ลูกมาทางนี้ทางนี้ ไปวิ่ง <laughs> ກຳລັງຊິໄປຕຽມໃສ່ບາດກັນບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາໄດ້ຫຍັງມາໃນບັດນີ້ເຮົາ?
ຫຼາຍຢ່າງ.
ຮະ?
ຫຼາຍຢ່າງ.
ຫຼາຍຢ່າງ.
ເຂົ້າ ຂະໜົມ ນົມ ແລ້ວກະໝູປີ້ງ ກະ ເຂົາຮຽກອີ່ຫຍັງ?
ເຂົ້າໜຽວ ເຂົ້າໜຽວປີ້ງ.
ເຂົ້າໜຽວປີ້ງ.
ແມ່ນແຫຼະເນາະ. ເຂົ້າປີ້ງ ເຂົ້າໜຽວປີ້ງ.
ໄດ້ແຄ່ນີ້.
ດຽວ <laughs> ກະນ້ຳ <coughs> ນ້ຳອອລ່າແພັກໜຶ່ງ. ອໍ ຝົນຕົກແລ້ວນີ້ເນາະ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນເພິ່ງຕົກ ມັນຫາກະຕົກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢູ່ຕົງປະຕູຕົງກາງ. ໂອ້ ນ້ຳຫຼາຍອີ່ຫຼີ. ເອີ ໄດ້ບໍ່ລະ? ລົດມາ. <laughs> ຍາດຕິທຳກໍຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ວັນຢຸດເນາະ ອາກາດກໍດີຂະໜາດເລີຍ. ເອີ ນັ້ນແຫຼະ ຂະຫຍັບອອກມາໜ້ອຍກໍໄດ້.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ป่ากฐินกัน คือเก่าพี่น้องเอ้ย เอาแค่นะ ฮะ แก่แม่นบ่ กฐินแก่พี่น้องเอ้ย ที่นี่ก็ได้ เป็นกฐิน กฐินธรรมชาตินี่มั้งเนาะ ก็งามอยู่เด้แหละ แต่ว่าเพิ่นแก่เบิดแล้ว เอามากินกับหยัง ตำบักหุ่งก็ได้เนาะ แต่ว่ามันแก่เนาะ พวกนั้นมันอยู่สูงปู๊พี่น้องเอ้ย นี่ๆ อันอ่อนก็มี แต่ว่าเพิ่นอยู่สูง เปียก แล้วก็เปียก ฝนตก <laughs> ฝนเพิ่งตกแล้วนี่เด้ เป็นป่ากฐินดีคือกัน เปียกน้ำ ริมคลองนี่พี่น้องเอ้ย
พุ่นอะไรอ่ะ
พุ่นนะ ป่ากฐิน เฮาก็สิเอากฐินมากิน ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้เนาะ <laughs> เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวลีขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวลีกับแฟนโดยตลอดมานะพี่น้องเนาะ ฝากอนุโมทนาบุญนำกันพี่น้องเอ้ย บ่าวลีมาทำบุญคือเก่าที่เก่าที่เดิมเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องกันสู่ผู้สู่คนพี่น้อง สบายดี
สบายดี